ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนมกราคม ปี 2567 นะคะ เป็นปีใหม่นะคะ ก็ ขอ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกๆคนเลยนะคะ ในตอนนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นด้วยเดือนมกราคมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่อง Sister Tarot นะคะจะเน้นในเรื่องของการอ่านไพ่ทาโร่ในเชิงของความรักความสัมพันธ์นะคะ มากกว่าเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าถนัดด้านนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันนะคะ เป็นในส่วนของ คนโสดนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ โดย channel นี้นะคะ สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ โดยใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ Main Energy ที่ออกมาในที่นี้นะคะ ได้เป็นไพ่ Ten of Cups นะคะ หรือว่าเป็นไพ่10ถ้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฉันมองว่าในช่วงมกราคมนี้นะคะ คนโสดที่เป็นคุณเมษมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีข่าวดีหรือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทำให้ตัวคุณเองแฮปปี้ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกมีความสุขนะคะ Energy ของตัวคุณเองนะคะ ได้เป็นไพ่ Six of Pentacles นะคะ หรือว่าเป็นไพ่6เหรียญนะคะ ตามมาด้วย King of Pentacles คือคุณอยู่ในจุดที่คุณไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยแล้วอะคุณไม่ได้อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ในแบบที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถ้าสมมติว่าจะมีความรักคุณก็อยากที่จะมีแบบดีๆไปเลยนะคะ ไม่อยากที่จะต้องมารักๆเลิกๆ หรือว่าจะมามีปัญหาอะไรเหมือนที่คุณเคยมีมาอีก เพราะคุณมีความรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมากว่าคุณจะผ่านจุดๆนั้นมาได้กว่าคุณจะเข้มแข็งได้ขนาดเนี้ยมันใช้เวลาและมันใช้พละกำลังมากๆนะคะ กว่าคุณจะมาเป็นคุณในวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้คือความมั่นคงหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีเท่านั้นนะคะ ก็ ความรู้สึกของคุณเป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ซึ่งก็มีความรู้สึกว่าคุณต้องการอะไรที่มันมั่นคงนั่นแหละนะ ถามว่าคุณจะ take action อะไรยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ถ้าเขาให้คุณมาเท่าไหร่คุณให้เขากลับไปเท่านั้นไม่โกงนะคะให้มาให้กลับไม่โกงนะคะแล้วก็ให้เยอะให้มาเยอะก็ให้กลับเยอะนะคะก็ไม่โกงเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้จะขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าไงต่างฝ่ายต่างคนมากกว่าว่าจะให้หรือว่าจะให้กลับกันเท่าไหร่นะคะมาดู energy ของตัวเขาบ้างเป็นไพ่ Eight of Pentacles แล้วมาพร้อมกับไพ่ The Sun คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆกับคุณเนี่ยแหละค่ะนะคะชัดเจนมากๆว่ารู้สึกดีกับคุณเข้ามาพร้อมกับความ รู้สึกหรือเข้ามาพร้อมกับ จุดประสงค์ที่คล้ายๆกับสิ่งที่คุณต้องการคือเขาเองก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงเขาเองก็อยากจะมีความสัมพันธ์ในแบบที่ว่ามัน สามารถพัฒนาไปเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าสามารถพัฒนาไปเป็นคนรักได้นะคะตัวเขาเองก็เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันนะคะกับการที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนานาที่เขาเคยเจอมาเขาเองก็เบื่อแล้วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขาเข้ามาหาคุณเขาก็คาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถเจริญเติบโตไปได้หรือมันสามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน Energy ขึ้นมานะคะไพ่ Oracle ขึ้นมาว่า New Love นะคะซึ่งมองว่าในที่นี้เนี่ยสำหรับของ คุณเมษนะคะมีเกณฑ์จะมีข่าวดีเรื่องความรักอย่างแน่นอนด้วย energy ตรงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนมาหยิบยื่นในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการหรือเป็นสิ่งที่เหมือนคุณเองก็ปรารถนาบางคนอาจจะ manifest เรื่องนี้เอาไว้แล้วนะคะมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะถามว่าเขาจะ take action ยังไงเกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์คนคนนี้จะเป็นคนที่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เข้าหาเราก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็จะ take action กับเราก่อนนะคะจะพยายามคุยหยิบยื่นนู่นนั่นนี่หรือพยายามที่จะ มีปฏิสัมพันธ์อะไรใดๆกับคุณนะคะเขาเองพยายาม ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถดำเนินไปได้ ด้วยดีนะทีนี้ขอดู ในส่วนของไพ่สรุปนะคะเอาคำว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเมษนะคะในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ7ถ้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับเท่าๆกัน และมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะในเดือนนี้นะคะเขาให้มาเท่าไหร่เราก็ให้เขากลับไปเท่านั้น มันก็เลยทำให้เหมือนเขา จะมีความรู้สึกเหมือนเริ่มเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็อยากจะทุ่มเทหรืออยากที่จะหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้เรามากขึ้นมากขึ้นไปอีกเพราะเขาก็เห็นว่าเราเองก็สนใจหรือว่าเราเองก็มีความรู้สึกอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ร่วมกับเขาเช่นเดียวกันความสัมพันธ์นี้มันจะค่อยๆเติบโตไปนะคะช้าๆนะช้าๆแต่ว่าสร้างความมั่นคงให้กับคุณทั้งสองคนอย่างแน่นอนนะคะไม่มีความรู้สึก งงหรือว่าไม่มีความรู้สึกไม่แน่ใจเลยในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าคุณทั้งคู่แบบสามารถปรับตัวเข้าหากันได้แบบดีมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดู energy ของไพ่ Starlight นะคะที่ว่าอยากมีอะไรจะมาบอกทุกๆคนบ้างนะคะไพ่ขึ้นมาว่า let your light shine through นะคะ ถึงเวลาแล้วแหละที่เหมือนกับว่าคนโสดนะจะได้เหมือน shine light บางอย่างออกมาจริงๆสักทีนะคะ คุณรู้ว่าคุณมีความดีอะไร คุณรู้ว่าคุณมีสิ่งดีอะไร คุณรู้ว่าคุณสามารถเป็นคนน่ารักได้มากแค่ไหน เป็นคนรักได้ดีแค่ไหน เหมือนกับว่าในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ถูกต้อง หรือจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ตัวคุณเองจะปล่อยพลังงานดีๆ ที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณงามความดีในตัวคุณนะคะ ออกมาให้เขาได้รู้ หรืออาจจะหมายถึงเมื่อคุณปล่อยออกมาแล้ว มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเอาละค่ะสำหรับคนโสดนะคะ มองว่าแฮปปี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Main Energy นะคะสำหรับใน episode นี้ได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ตามมาด้วย This could be the one นะคะ ไพ่บอกว่า <laughs> you're already met the romantic partner you seek นะคะ มองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาของ การที่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าใช่ หมายถึงว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เขาคือคนที่ใช่ของคุณ หรือทั้งคู่อาจจะรู้สึกตรงกันก็ได้ว่าคุยไปคุยมาแล้วคนนี้แหละใช่นะคะ ดูเข้าท่า ดูน่าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้นะคะ Main Energy ของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Swords นะคะ คือมองว่าตัวคุณเองก็ผ่านอะไรมาเยอะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะผ่านในเรื่องของการปรับตัวการพูดคุยนะคะ การพยายามในการที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้นะคะ การประคับประคองความสัมพันธ์ตัวคุณเองอาจจะเคย ผ่านในช่วงจังหวะเวลาของการปรับตัวมาแล้วนะคะ แต่ ไม่ว่าจะเห็นข้อดีหรือเห็นข้อเสียของคนคนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่า เขาก็ยังมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่ หรือเขาอาจจะมี บางอย่างที่คุณชอบนะคะ หรือว่าบางอย่างที่คุณรู้สึกแฮปปี้ด้วยอยู่นะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่า คุณก็ยังอยากจะไปต่อกับคนนี้อยู่ดี แม้ว่าคุณจะเห็นข้อเสียของเขาแล้วก็ตาม หรืออาจจะหมายถึงคุณนะคะ ได้ใช้เวลากับความสัมพันธ์นี้จนตัวคุณเองสามารถยอมรับได้แล้วนะคะ กับข้อเสียของคนคนนี้ว่าคุณจะอยู่กับเขาต่อไปได้ยังไงนะคะ ส่วนเขานะคะ ตัวเขาเอง Energy เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ ตามมาด้วย7ไม้เท้า ตัวเขาเองก็พยายาม มากๆในการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถที่จะไปได้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ฝืนอะไรตัวเองมากเกินไป ก็ยังแฮปปี้อยู่หรือก็ยังรู้สึกดีอยู่นะคะ ทีนี้เมื่อความสัมพันธ์มันหมดช่วงโปรโมชั่นมาแล้วนะคะ มันเข้าสู่ช่วงจังหวะเวลาที่เป็นความจริงกันแล้วนะคะ ในตอนนี้เรากับเขาต่างเห็นตัวจริงของกันและกันเนี่ย นะคะ ตกตะกอนกันแล้วเรียบร้อย ทำให้ตัวคุณหรือเขาในตอนนี้มีความรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ เพราะเราสามารถอยู่กับคนนี้ได้ ไม่ว่าในตอนที่ดีหรือไม่ว่าตอนที่ร้าย ไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือไม่ว่าเป็นข้อเสีย เรารักเขาทั้งสองทางนะคะ ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย คิดว่าคุณสองคนนะรู้สึกเหมือนกัน เพราะว่าดูแล้วอ่ะ ต่างคนต่างก็มี energy ของความพยายาม หรือความเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์นี้ แต่มีความอยากไปต่อกันทั้งคู่ ทั้งคุณแล้วก็เขา เนื่องจากว่าเหมือนกับว่าสามารถที่จะปรับตัวอยู่ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็รู้สึกมั่นใจในกันและกันด้วยนะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ คุณเมษที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มกราคมนี้ขอดู energy เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง 3 เหรียญ มั่นใจแล้วว่าสามารถที่จะคบได้ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ เป็นคู่ที่เห็นอนาคตร่วมกันนะคะ คุณทั้งคู่รู้จักกันดีแล้วในตอนนี้นะคะ ตาม energy ของไพ่ คุณรู้ใจคนนี้แบบ ทะลุปลุกปลง เขาเองก็เช่นเดียวกัน พูดอะไรมาเนี่ย เขารู้เลยว่าคุณต้องการอะไร คุณเองก็เหมือนกัน แล้วคุณทั้งคู่ต่างก็มีความปรารถนาดีให้กันและกันนะคะ ทีนี้พอเคมีตรงกันคุยกันได้นะคะ support กันได้อะไรกันได้ อนาคตมันก็ต้องสดใสถูกไหม คุณทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะมีอนาคตร่วมกัน หรืออาจจะมีเป้าหมายในอนาคตร่วมกันนะคะ บางคนอาจจะอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงาน อยากมีครอบครัว หรืออยากจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรยังไงแบบไหน คือไลฟ์สไตล์ของคุณทั้งคู่มันสามารถที่จะไปกันได้ มันบรรจบกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในช่วงมกราคมนี้ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ได้รู้ใจของกันและกันมากที่สุด ว่าคนที่ตัวเองคุยอยู่คือคนที่ใช่นะคะ แล้วคุณไม่รอช้านะ มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกัน มีเกณฑ์ได้ถูกเลื่อนสถานะ เพราะมันใช่แล้วว่า เจอคนที่ใช่เราก็ไม่รู้จะรออะไรถูกไหม ใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่มั่นใจว่าใช่ เดี๋ยวจะมีคนเปิดปากเองในการที่จะพูดคุยนะคะ ว่า ความสัมพันธ์เรามันควรที่จะไปไกลมากกว่านี้นะ มันควรที่จะ พัฒนาไปมากกว่านี้ คนที่จะพัฒนานะคะ หรือคนที่จะพูดคุยถึงเรื่องนี้ก่อน จะเป็นคนที่นิ่งที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่คนที่แบบ ปุดปาดหรือว่าไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน คนที่นิ่งที่สุดนะคะ ดูจะเป็นคนที่ take action มากกว่านะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของคุณเมษที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงมกราคมนี้ ซึ่งว่าเราทั้งคู่รู้จักกันดีแล้วในระดับหนึ่งอะค่ะ จนสามารถมั่นใจได้แล้วนะคะว่า เหมือน เรื่องแย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นในเวลาที่มีปัญหามันจะคืออะไร หรือรู้แล้วว่าจุดอ่อนในความสัมพันธ์นี้คืออะไร แล้วมันยังสามารถที่จะรับกันได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือน ที่ดีไหมสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มองว่าดีนะคะ ได้รู้จักกันมากขึ้นและมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตด้วยนะคะ บางคนคุยกันแล้วก็แพลนกันเลยว่าปีนี้เราอยากที่จะทำอะไรยังไงแบบไหนกันนะคะ ก็ดูแล้วมีการสื่อสารกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เอาละค่ะสำหรับของคุณเมษที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของคนมีคู่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในคลิปนี้จะเห็นเงาสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายตอนนี้คือค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สว่างเท่าที่ควรนะ เอามาเริ่มกันนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะสำหรับคุณเมษที่มีคู่แล้วนะคะสำหรับใน episode นี้เดือนนี้มกราคมนี้นะคะ ได้เป็นไพ่ Eight of Cups นะคะ เป็นไพ่1ถ้วยตามมาด้วย Heart to Heart Conversation นะคะ มองว่าในเดือนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมีประเด็นอะไรที่เคยเกิดขึ้นมานะคะ จะมีความไม่พอใจ จะเคยมีปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ หรือสามารถมาคุยกันแล้วสามารถที่จะเข้าใจกันได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาไพ่เป็น Devil แล้วก็เป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ ซึ่งมองว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยเป็นในเชิงของ มีเรื่องบางอย่างที่แบบทัศนคติไม่ตรงกันนะคะทำให้เรามีความรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจ กับความสัมพันธ์เท่าไหร่ว่าเอ๊ะเราจะไปกันรอดไหม หรือว่ามันจะสามารถที่จะปรับกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนต่างคนก็ต่างเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าพอผ่านสถานการณ์ที่ไม่ค่อยลงรอยกันมาแล้วว่าด้วยความที่คุณทั้งคู่ยังคงรักกันอยู่ คุณเองรักเขา เขาเองรักคุณนะคะ ก็เลยทำให้ธาตุขออภัยคุณเมษนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบไหนๆก็ไหนๆลองคุยด้วยหน่อยนะ ลองให้โอกาสหน่อยนะคะ ทีนี้พอตัวคุณเอง วางตัวหรือว่าพอคุณเองแสดงออกหรือปฏิบัติกับความสัมพันธ์เนี้ยในแบบ ที่ว่าเอาเหตุผลมาเป็นที่ตั้งและเอาอารมณ์ออกไปอะมันก็เลยทำให้การคุยกันในสถานการณ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะไปได้ดีหรือว่าคุยกันแล้วเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าดูแล้วตัวของเขาอะเอาจริงๆเขาก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณนะก่อนหน้าเนี้ยหรืออยากที่จะปรับความเข้าใจแต่ก่อนหน้านี้คุณเมษอาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดที่สามารถคุยด้วยได้นะคะหรืออาจจะเป็นโหมดที่แบบคุยแล้วกลัวว่าจะมีระเบิดลงอะไรประมาณนี้เขาไม่อยากให้เราทั้งคู่มีประเด็นปัญหาอะไรกันมากนะคะก็เลยเลือกที่จะให้ เหมือนกับแบบรอเราสงบสติอารมณ์ลงก่อนเนี่ยแหละค่ะพอในเดือนนี้พอสงบสติอารมณ์ลงแล้วเนี่ย ซึ่งมองว่าตัวเขาเองก็จะมีการคุยนะคะหรือว่า take action มากขึ้นเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามในการที่จะทำอะไรอะไรให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจแล้วก็เงียบหายกันไปอะค่ะแต่ว่าในใจคุณทั้งคู่ใจเราก็ยังต้องการกันอยู่อะก็ยังรักกันอยู่ก็เลยดึงกันกลับมาได้นะคะนี่จะเป็นอิทธิพลหลักๆนะคะสำหรับในเดือนมกราคมนี้ขอดู outcome นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณเมษที่มีคู่แล้วหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องอึดอัดเนาะนะคะมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกด้วยความรู้สึกที่ทั้งคู่มีให้กันน่ะเป็นความรักที่แบบทั้งคุณและเขามีให้กันน่ะก็เลยทำให้ยังไงก็ยังคงกลับมาคุยกันอยู่นะคะลดอีโก้แล้วก็หันกลับมาคุยกัน สำหรับคนที่ยังหงุดหงิดอยู่หรืออะไรอยู่ก็อาจจะต้อง ลดลงนะคะในเรื่องของอารมณ์ของความฉุนเฉียวนะในที่นี้ตรงนี้ไม่น่าจะช่วยให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะการคุยกันดีๆการคุยแล้วก็ใช้คำพูดแบบใจเขาใจเราน่าจะช่วยประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นสรุปเลยซิดมองว่าความสัมพันธ์ที่มีคู่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะดูตะกุกตะกักหรืออะไรใดๆไม่ค่อยกล้าคุยแต่ว่าในเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะไม่ได้ปล่อยมือกันไปหรอกเพราะว่าต่างคนต่างก็ยังรักกันอยู่นะคะเอาละค่ะสำหรับคุณเมธก็เป็นประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนและเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ